สวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่น้องขาชวนมาทานข้าวกันค่ะ แกงส้มปลาทูอีกแล้วค่ะพี่น้องขากับผักนั่นน่ะ ผักกาดขาวอ่ะ ผักกาดขาวแล้วก็มีนี่ปลากระป๋องของเนเธอร์แลนด์อร่อยกินกับพริกสดๆค่ะ ไม่รู้เผ็ดมากจน <laughs> ตาลายอีกหรือเปล่าค่ะพี่น้องขาเนี่ยพริกสดๆมาทานข้าวกันค่ะพี่น้องตอนเช้าๆ Khawnorkna ตื่นขึ้นมา เนี่ยมากงมาแกงแล้วทานเลย ทานเลยค่ะพี่น้องยังไม่ได้ <laughs> อาบน้ำทานข้าวก่อนเถอะหิวค่ะพี่น้องขามาทานด้วยกันค่ะ ก็แล้วนี้ข้าวคลุก อะไรอ่ะพี่น้องคลุก ไตปลาค่ะคลุกน้ำพริกไตปลาหน่อยนึงค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเจอ Khawnorkna เนเธอร์แลนด์อีกแล้ว มาทานอาหารทานข้าวอย่างที่เห็นนั่นแหละตอนเช้าๆของวันอาทิตย์กับพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็แกงส้มแกงโน่นแกงนี่แล้วก็หิวค่ะพี่น้องก็มากินเลยค่ะ กินกับน้องแพนด้าค่ะพี่น้องน้องแพนด้าบนหัวค่ะ <laughs> หิวข้าวเมื่อวานไม่ได้กินข้าวค่ะกินในอื่นพอเราไม่ได้กินข้าวสักวันมันก็หิวก็ดีอะนะ บางวันก็กินค่ะข้าวบางวันก็ไม่กินค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ผักกาดขาวนะแกงส้มอะนะ แกงอ่ะเครื่องแกงมีหลายอย่างนะบ้าน Khawnorkna น่ะ มีตั้งแกงใต้เครื่องแกงสุพรรณเพื่อนเอามาให้เครื่องแกงสุพรรณน่ะจะอร่อยนะพี่น้อง เครื่องแกงน้ำเงี้ยวก็มีนะคะ มันปลาที่นี่ค่ะพี่น้องปลาทูอะนะมัน แกงส้มก็เผ็ดอยู่หรอก <laughs> กินข้าวเสร็จก็ดูกันว่าเดี๋ยวจะไปไหนอีกวันนี้ <laughs> ให้กินข้าวให้เสร็จก่อน แล้วก็ไปเองแล้วจะไปไหนก็ไปอัตโนมัติแหละพี่น้อง ตอนนี้วันนี้ก็อากาศครึ้มๆกับวันอาทิตย์อากาศครึ้มๆกับพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะอากาศอุ่น ก็บอกว่าอาทิตย์หน้านะพี่น้องอากาศมันจะหนาวแล้วนะวันศุกร์หน้านี้13 องศานะมีตั้งลมตั้งฝนแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็นั่นแหละ ที่นี่อ่ะมันเข้าฤดูใบไม้ปลิใบไม้ร่วงค่ะพี่น้องค่ะเข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ Nee, dat eieren ik kan niet eten, nee, ตัวเลย Jij vindt lekker.
Ja, heel lekker.
กินไปด้วยคุยไปด้วยกับพี่บ่าวกับพี่น้องพี่บ่าวนั่งอยู่บนโต๊ะนั่นข้างหลังนะพี่บ่าว <laughs> พี่บ่าวก็กินไก่ต้มค่ะ ไข่แฝดอะพี่น้องที่มันเป็นอะไรอะมันเป็นไข่แดงสองอันอะ
Moet ik laten zien eieren?
<laughs>
Heel lekker.
ไข่แฝด
Eieren dooien. Good morning.
กันนี้สิ
Oh.
เอมูโช
Oh, goed. <laughs> Lekker ei.
ไข่แฝดลูกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ
Nice egg.
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จ Khawnorkna จะเอาใบประกาศนียบัตรนะคะ พี่น้องที่ว่า Khawnorkna เรียนเป็นช่างตัดผมอะ่ะ เดี๋ยว Khawnorkna จะให้ดูนะ คลิปก่อนบอกไปแล้ว แต่ตอนนั่งเด็ดพริกอยู่ค่ะ มือมันสกปรกก็ไม่ได้ไปหยิบอะนะ มันก็อยู่ในตู้สูงด้วยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยว Khawnorkna ทานข้าวเสร็จแล้ว ไปเอาใบ diploma ใบประกาศนียบัตรที่เรียนตัดผมให้พี่น้องดูนะคะ คลุกข้าวปลากระป๋อง <laughs> พริกเป็นตอนๆ พริกนี้เผ็ดเผ็ดค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องขานี้เลยค่ะ ที่ Khawnorkna เล่าให้ฟังว่า Khawnorkna เรียนช่างตัดผมค่ะพี่น้องแล้วทีนี้ได้ใบประกาศนียบัตร ใบนี้เป็นใบแรกค่ะ ของปีแรกค่ะพี่น้องค่ะ ปีแรกเกี่ยวกับการเรียนอะไรอ่ะ ตัดผมแล้วก็ปีแรกนี้เรียนทฤษฎีนะ ต้องเรียนทฤษฎีเยอะๆ แล้วก็แก้หัดจับกรรไกรหัดตัด อย่าให้มันโดนมือตัดมือตัวเองหรือว่าตัดหูลูกค้า ปีแรกนี้เป็นขั้นพื้นฐาน ก็เลยได้ใบ ใบไม่ใหญ่ค่ะ ใบเล็กๆค่ะ พี่น้องค่ะ ใบเล็กๆ ที่ใน YouTube ก็ไม่ให้อวดนะ ไม่ให้เห็นชื่อนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ให้เห็นชื่อไม่ใช่ไม่ให้อวดนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นชื่อของ Khawnorkna นะ นี่ นี่เลยค่ะพี่น้อง ปีแรกใบแรกเมื่อปี 2003 ข้าวนกนาจบค่ะพี่น้องค่ะ แล้วนี้ปีที่สองตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สอบข้อสอบ สอบทฤษฎีปฏิบัติผ่านหมดการตัดผม การใช้สีการโน่นการนี่ทุกอย่างทำทุกอย่างบนเส้นผมการใช้สีการอะไร การใช้น้ำยาอะไรหมดเลยค่ะพี่น้องขาเนี่ยใบที่สองค่ะ ใบย้ายใหญ่ค่ะพี่น้องขานี่ใบที่สองได้สองใบ2 ปีเรียนค่ะ เรียนตัดผมเป็นช่างตัดผมที่เนเธอร์แลนด์ Kappersacademie ค่ะ ตามที่ Khawnorkna บอกแล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ นั้น Khawnorkna ไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายๆดูกันว่าเราจะไปไหนไปไหน Khawnorkna ก็ถ่ายให้ดูนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ